และสัตว์ต่างๆได้เดินเวียนเทียนจัดโคมประทีปและสวดมนต์ ภาวนาหวาที หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัด บนผาแห่งนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณครับของ ประทีปโคมไฟเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช 2 กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ จังหวัดเพชรบุรีจะอยู่ที่บริเวณเบื้องหน้าเครื่องทองน้อยถวายและสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะส ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธามังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมะเห็นอย่าพึ่งปฏิเสธว่าไม่มี ส่วนเรื่องโลกนี้กับโลกหน้า
ทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังมณิโชติระโสยถา
ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี
อนุโมทนาสาธุโดยพร้อมกันนะครับ ฝั่งด้านนี้ครับ
อภิเสกสัพพพุทธมวัฏติสุตังคันตังสุมัง
อนุโมทนาสาธุทุกท่านครับนี่คือ ความสวยงามนี่คือความสวยงามที่เป็นความทรงจำในตลอดหลายปีที่ผ่านจังหวัดเพชรบุรีครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีที่บริเวณที่นั่งรับรองส่วนนารามวรวิหารเจ้าคณะอำเภอเมืองเพชรบุรีท่านเจ้าคุณจะได้นำพุทธศาสนาวันนี้ครับได้ร่วมกันอธิษฐานวิสาขบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลและมีโคมอยู่ในมือทุกท่านแล้วใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยว พระเดชพระคุณจะได้มอบนะครับต่อให้ท่านผู้ว่าครับ ครับส่งถวายพระเดชพระคุณสวยมากครับผม
โมพร้อมกัน สะภะคะวะ อะระหะโต
แจ้งจตุสัจเจ็ดประการ รู้ธรรมที่อัน ระงับ
วาระจะคืองานวันที่ 1 ตุลานะครับก็จะได้ภาษาในส่วนของ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า